สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาอีกแล้วนะจ๊ะเย้เย้สำหรับวันนี้ครับเพื่อนๆจ๋านี่เลยครับผมเพื่อนๆนะครับกับงาน Figuarts นะเพื่อนๆนะกับเจ้า ultramanmebius แม่ตัวนี้เนี่ยร้อนแรงมากๆนะเพื่อนๆนะครับผมกับเจ้า Figuarts อุลตร้าแมนตัวล่าสุดเลยก็ว่าได้หรือเปล่า <laughs> นะครับผมแม่สำหรับตัวนี้นะครับ เห็นตอนที่มันโปรโมทนะเพื่อนๆเนาะสวยงามมากๆนะครับผมเพื่อนๆเห็นภาพโปรโมทแล้วเป็นไงครับมันยั่วน้ำลายเรามากเลยเห็นไหมครับโอ้โหนะครับวันนี้คุณมนได้มันมาแล้วนะครับในมือนะครับนี่เลยเพื่อนๆนะครับผม packaging เพื่อนๆดูดิสวยงามนะ packaging เท่มากนะอันนี้นะครับผมนี่โอ้โหงดงามงดงามนะครับผมเนี่ยดูมองรอบๆของ packaging ดีมากนะครับผมล็อตนี้เป็นล็อตของ Dream Toy นะเพื่อนๆนะครับตัวนี้นะครับอยากจะบอกเพื่อนๆว่าครูมวลนะครับถือว่าจังหวะดีมากนะครับที่ได้มาจาก Shopee นะเพื่อนๆนะแล้วก็บวกกับโค้ดที่เป็น วันที่8เดือน8นะเพื่อนๆนะครับผมมันก็ลดไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับจากหน้าร้านจาก Dream Toy มันก็ถูกอยู่แล้วนะครับผมแล้วได้พอได้ใส่โค้ดลดเข้าไปก็จะยิ่งลดเข้าไปเพิ่มเข้าไปอีกเลยนะครับผมตอนนี้ไม่แน่ใจว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะครับผมนะครับตอนนี้ตัวนี้คือจังหวะดีจัดๆเลยนะครับผมอ่ะนะครับตัวนี้เป็นมือหนึ่งนะนี่ครับมือหนึ่งเลยนะจ๊ะนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามา unbox กันเลยเนาะว่านะครับด้านในนะครับน้อง ultramanmebius ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็ตัวนี้รู้สึกว่าจะมี damage เยอะเนาะนะครับจากที่เราดู ผ่านๆตามนะครับจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับแผลมากมายแล้วเราดูนะครับว่าตัวนี้ของเราจะรอดหรือเปล่าเนาะแต่เราไป unbox กันเลยนะเพื่อนๆนะไปกันเลยครับผม อ่ะมาเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาแกะเอาน้องออกมาจากถาดกันเลยนะ
เราจะได้มาลุ้นกันด้วยนะครับว่า ultramanmebius ของครูมวลตัวนี้เนี่ยจะรอดดีไหมนะจ๊ะตึ๊บตึ๊บตึ๊บทำไมฐานมันแปลกๆว่ะ โอเคเอาน้องออกมาเลยฟ้าบมา
เพื่อนๆ <laughs> มาดูกัน สวยงามว่ะ เอามานะครับนี่นะครับเท่าที่มองจากตรงนี้นะเพื่อนยังไม่เห็นตำหนิใดๆนะครับมีแผลหรือเปล่าตามหน้าดูซิ เช็คก่อนตรงแขนไม่มี อกมีเหมือนกับเป็นสีจุดๆดำๆเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรไอ้ตามดอะไรเนี่ยนะครับผมก็ นิดหน่อยนะครับจากตรงนี้ยังไม่เห็นอะไรสีหลุดมีไหม มีสีแดงๆเปื้อนมาหรือเปล่านะครับที่แขนที่ขา โอเคนะไม่ได้มีอะไรนะเพื่อนๆนะครับปกติดีเลยนะครับผมเนี่ยนะครับแล้วก็มาดูส่วนของแถมนะครับของแถมนะครับก็แถมมามากมายเพียบๆนะครับก็จะมีนะครับ มีมือทั้งหมด10นะครับ2 4 6 8 10แล้วก็มี Color Timer สีแดงแล้วก็มีส่วนที่เป็นดาบนะครับแล้วก็มีมือที่ปล่อยแสงด้วยนะครับนี่คือของที่แถมมามีมาให้แค่นี้เองนะครับมีไม่ได้เยอะอะไรมากมายเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเอาน้องนะครับเอาน้องนะครับ ออกมาจากถุงพลาสติกพวกนี้ดีกว่าเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราจะได้เอาน้องมาแอคท่ากันนะครับว่าจุดขยับแล้วก็ข้อต่อน้องจะโอเคไหมแล้วก็จะ work หรือเปล่านะครับขออนุญาตสักครู่นะครับ ปิ๊งปิ๊งมาแล้วครับเพื่อนๆมาแล้วนี่เลยครับเพื่อนๆโอ้โห พ่อหนุ่มเบบี้อุดสุดหล่อของเรานะเพื่อนๆนะโอ้โห โคตรสวยเพื่อนๆโคตรจะงาม แต่ตัวนี้นะครับเพื่อนๆนะเป็นตัวล่าสุดนะครับของงาน Figuarts ที่เป็นอุลตร้าแมนนะครับที่ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆพี่ๆหลายคนเนี่ยน่าจะกำลังตามหาแล้วก็อาจจะมีกันแล้วก็ได้นะเพราะว่าครูมนไม่ได้ pre เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็มาอาศัยตกเอาหน้าร้านนะครับตามเพจเอาอะไรเอานะครับแต่เผอิญโชคดีนี่มีพี่ท่านหนึ่งนะครับในกลุ่มซื้อขายอุลตร้าแมนของเรานี่แหละนะครับพี่คนนี้เนี่ยเขาก็เป็นนักสะสมเหมือนเราเนี่ยนะครับผมแล้วพี่เขามาคอยแนะนำผมตลอดในการซื้อของในแบบว่าใน Dream Toy แล้วก็เทคนิคการใช้โค้ดลดการ pre นู่นนี่นั่นนะซึ่งต้องบอกตรงนี้นะครับว่าครูมวลไม่เคยรู้เรื่องอะไรพวกนี้นะครับค่อนข้างที่จะโง่เลยซ้ำต้องได้พี่ท่านนี้นะครับเขาคอยช่วยนะครับพี่เขาน่ารักมากนะคอยบอกครูมวลทุกครั้งเลยนะครับแบบต้องขอบคุณพี่ท่านนี้เขาด้วยนะครับผมแบบน่ารักจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆตามเพจด้วยที่ให้คำแนะนำครูมวลด้วยนะครับสำหรับตัวนี้เพื่อนๆนะเพื่อนๆดูสิมันสวยขนาดนี้ไม่มีได้ยังไงนะครับตัวนี้จะต้องมีจะต้องมีจะต้องโดนนะครับผมอ่ะโอเคทีนี้มาดู detail รายละเอียดกันเนาะว่าเจ้าอุลตร้าแมนเบบี้อุดของเราเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยมันงดงามมันดีเลิศประเสริฐศรียังไงนะครับผมอ่ะมาเริ่มเลยเพื่อนๆนะเริ่มกันเลยนะครับตัวนี้เนี่ยเพื่อนมีตำหนิของครูมวลมีตำหนินิดนึงนะครับตรงขานะครับเนี่ยจะมีจุดที่เป็นสีเงินนะครับกระเด็นออกมาสะเก็ดเล็กๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรไม่เป็นตามหน้าไม่เป็นตามหัวก็โอเคแล้วนะครับรู้สึกตรงหน้าผมขอเช็คสักทีดีกว่าวะ ไม่มีนะเท่าที่มองตรงนี้นะครับอันนี้คือเอามาแอคท่าแล้วแบบ เอาเรื่อง นะครับในภาพรวมเพื่อนๆสวยงามนะครับเท่มากนะครับผมมองว่ามันหล่อเลยนะมันคืออุลตร้าแมนเบบี้อุดในตัวที่อยู่ในซีรีส์เลยนะครับทั้งงานปั้นอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ที่เด่นชัดสำหรับครูมวลที่ครูมวลสังเกตนะก็คือต้นขามีความอวบแล้วก็ในส่วนที่เป็นอกแถวๆเนี้ยมันจะแฟบๆเพราะว่าในซีรีส์มันก็จะเป็นประมาณนั้นหรือเปล่านะครับเพราะว่าอุลตร้าแมนเบบี้อุดจำได้ว่าเหมือนมันจะมี สูท actor หรือเปล่าไอ้ที่เขาใส่ชุดยางที่มันจะมาเป็นแบบเดี๋ยวมาเป็น feel แบบพองๆอ้วนๆเดี๋ยวมาเป็นแบบผอมๆอ่ะตัวนี้น่าจะเป็นตัวผอมหรือเปล่านะครับผมก็ไม่เข้าใจว่าไอ้สูท actor สมัยนี้ทำไมมันต้องมีแบบชุดพองๆอ้วนๆเดี๋ยวมีผอมแล้วมีอ้วนอะไรก็ไม่รู้นะไอ้ที่มันเป็นชุดยางใส่ชุดเล่นเนี่ยนะครับผมนะครับตัวนี้นะครับในภาครวมดีมากนะเพื่อนๆเนี่ยสีสันโอเคนะครับเนี่ยอุ้ยตรงนี้มีสีหลุดหน่อยนึงโอ้ยหลุดแล้วเว้ยเริ่มมีตำหนิละ <laughs> ดูไปลืมไปชักเริ่มมีตำหนิละชักเริ่มเยอะขึ้นแล้วตอนนี้นะครับเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนี่ส่วนที่เป็น ไอ้กระดูกสันหลังเนี่ยนะครับตรงนี้จะมีส่วนที่เป็นสีเงินแลบๆออกมานิดนึงนะครับผมตำหนินะครับ มีตรงไหนไหมว่าเนี่ยชักเริ่มใจคอไม่ค่อยดี มันกลายว่าเดี๋ยวนี้เล่นของเล่นพวกนี้เราต้องคอยไปจับผิดแล้วว่าเนี่ยว่ามันมีตำหนิตรงไหนคือใครมีมากกว่า limited มากกว่าชนะอย่างนี้หรือไงหรือไงวะเนี่ยทุกวันนี้นะครับผมเนี่ยนะครับอ่ะนะครับในภาพรวมไม่มีปัญหาใดๆนะครับแต่ว่าสีแดงเพื่อนๆมันตุ่นๆไปหน่อยเนาะความเป็นสีแดงผมมองมันมีความเป็นพลาสติกมากเลยสีแดงอันเนี้ยเนี่ยมันมีความเป็นพลาสติกเลยนะครับแหมข้อเสียตรงนี้อย่างนึงกันนะขอตินิดนึงแต่เรื่องของใบหน้าโอ้ยคุณมวลให้เต็มร้อยว่าหน้าสวยมากหน้าคมปิ้งเลยนะครับตาเตอก็ทำออกมาได้ดีด้วยนะครับจุดขยับนะเพื่อนๆนั่นเนี่ยจุดขยับก็ทั่วๆไปของงาน Figuarts ที่เป็น body แบบนี้เนาะอันนี้มันไม่ได้เป็น body ไอ้เจ้า ไอ้โชซิโฮซิโฮอะไรนี่มันเป็น body ปกติของเขานั่นก็ขยับได้ปกติเมามันนะครับ แล้วก็ตรงนี้คุณมวลข้อควรระวังนิดนึงนะเพื่อนๆนะตรงนี้เนี่ยของอุลตร้าแมนบีอุสมันจะมีแบบตรงน่องมันจะมีความเป็นแง่งๆตรงนี้โผล่มาตรงนี้เพื่อนๆก็ต้องขยับอย่างระมัดระวังนะไอ้ตรงต้นขาตรงนี้อันตรายมากนะครับต้องระวังให้ดีนะครับผมเนี่ยจุดขยับก็ขยับได้ปกติทั่วไปสนุกสนานนะครับตามมาตรฐานของงาน Figuarts แล้วก็เนี่ยนะครับทั่วไปได้เลยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวาไปกับตัวอื่นเท่าไหร่แต่แค่ว่าการงานปงงานปั้นมันเริ่มมีความเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละตัวแต่ละตัวมากขึ้นผมมองว่าตรงนี้เป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะครับผมชอบเลยนะครับผมแล้วก็นี่นะครับตรงส่วนนี้ก็สวยนะไอ้ที่มันเป็นที่แกเอาไว้แบบที่แปลงร่างใช่ไหมครับเนี่ยนะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าแต่เบบี้อุสเนี่ยมันต้องทำอะไรยังไงเนี่ยผมลืมไปแล้วผมไม่ได้ดูนานแล้วนะครับผม เบบี้อุสนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครนะที่เป็นงานอุลตร้าแมนที่ผมมองว่าตอนสมัยที่เป็น แผ่นดีวีดีเนาะผมเองก็ดูบ่อยอยู่เหมือนกันนะครับแล้วยิ่งไอ้มา peak มากตอนที่มันเป็น กำเนิดอุลตร้าแมนเซโร่ใช่ไหมที่เป็น movie อันนั้นนะครับโอ้อันนั้นนะสุดยอดแล้ว นะครับ <coughs> ก็การขยับทั่วๆไปไม่มีอะไรนะครับก็บิดได้ปกติหันไปหันมาหน้าก็หันได้ขึ้นลงขึ้นลงตัวก็ขยับได้แต่ตรงนี้จะหลุดง่ายหน่อยนะไอ้ตรงนี้ที่เปลี่ยน color timer ตรงนี้มันจะสามารถจะดึงออกมาง่ายมากนะครับแต่คุณมนขออนุญาตไม่เปลี่ยนนะครับ ขอขยับเป็นแค่คร่าวๆให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับเป็นยังไงเนาะ ยิ่งขยับยิ่งเมามันนะสำหรับตัวนี้เนี่ยขยับเอาไปแอคท่า action เล่นกับไดโอจัดไฟจัดแสงถ่ายภาพผมเชื่อว่า work แน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆซื้อในตอนนี้ผมไม่เชื่อว่าต้องคอยส่องตามดิมทอยมันอาจจะยังในราคาที่ผมได้มาหรือเปล่าเพราะว่าผมมองว่าราคาที่ผมได้มาราคามันโอเคมากเลยนะเพื่อนๆนะมันไม่ถึง 2,000 ผมพูดแค่นี้ ไม่ถึง 2,000 นะครับราคาดีมากเลยนะครับสำหรับตัวนี้ผมมองว่ามันก็กระแสแรงพอใช้ได้อยู่สำหรับเจ้าอุลตร้าแมนเบบี้อุลตัวนี้นะเพื่อนๆนะเอามาลองเทียบกับพวกพี่ๆที่เป็นงาน 2.0 เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะเนี่ยเอามาเล่นคู่กันได้สบายอยู่แล้วเนาะสลับเล่นกับงานพวกอย่างเงี้ยเนี่ยกับพวกงาน 2.0 เงี้ยเอามา action แอคท่าเงี้ยได้เลยนะครับแต่รู้สึกว่าหลังๆมาเนี่ย งานมาจุดขยับแล้วก็ body มันชักเริ่มเนี่ยอันนี้มีความใกล้เคียงกันมากเลยนะ เนี่ยมีความใกล้เคียงกันเลยดูตรงเป้าเห็นไหมครับเนี่ย จะมีความใกล้เคียงกันเลยนะครับ นะครับจุดขยงจุดขยับ body มันชักเริ่มดีขึ้นแต่ว่ายังไงสีของตัวนี้ก็ยังคงดีกว่าเนี่ยสีแดงนะครับสีแดงจะต่างกันเลยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม มองจากตรงนี้จะเห็นชัดเจนว่าสีแดงจะต่างกันเลยนะครับไอ้ตัวนี้มันจะมีความสีแดงที่ไม่ใช่พลาสติกขนาดนี้อันนี้มันมีความเป็นพลาสติกสูงมากเลยนะครับผมแม่นะครับแต่ในภาพรวมผมมองว่า Mebius ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ามีเอาไว้นะครับเพื่อนๆก็น่าจะต้องโดนกันแหละสำหรับตัวนี้นะ สวยงามสวยงามเอามาถ่าย insert มาถ่าย close up ผมว่าโคตรมันอ่ะตัวนี้นะครับผมแล้วมา act ท่ามันๆเนาะเอามาเล่นอะไรเงี้ยโหสุดยอดเลยนะครับผมอ่ะสำหรับตัวนี้เป็นไงเพื่อนๆโดนกันยังมีกันยังแต่ถ้ายังไม่มีไปตามหาไปโดนกันมาซะนะครับครูมวลเอามาป้ายยาแล้วนะครับตัวนี้เพื่อนๆจะต้องมีจะต้องโดนกันเลยล่ะมันดีจริงๆนะครับจากเจ้า ultramanmebius ตัวนี้นะจ๊ะ <laughs> เสียดายไม่มีตำหนิตรงนี้นะครับผมนะครับผมแต่ตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่แล้วเนาะนะครับผมว่าได้อยู่ในเกณฑ์ประมาณ 2,000 หรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าใครไปกดใน Shopee ได้แล้วก็ได้ส่วนลดจาก Dream Toy ผมว่าคุณ very good แล้วล่ะนะครับผมโอเคนะเพื่อนๆนะก็สำหรับวันนี้นะครับก็เอาเจ้า ultramanmebius มาอวดนะครับเอามาป้ายยากัน เผื่อตกพี่ๆเพื่อนๆคนไหนได้บ้างนะครับเผื่อกำลังตามหาก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางเนาะว่ามันงามยังไงแต่ตัวนี้ผมมองว่ารู้สึกว่าจะมีตำหนิเยอะเนาะ จากที่ดูรีวิวจากต่างช่องอื่นๆต่างประเทศช่องนู้นช่องนี้มารู้สึกว่าจะมีตำหนิมากก็แล้วแต่ว่าจะเจอตำหนิมากน้อยแล้วแต่คนนะผมโชคดีตรงที่ว่ามันไม่มีตามตัวตามหน้ามีแค่ตรงต้นขาหน่อยเดียวก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่ามันก็ไม่รุนแรงอะไรมากก็ผ่านไปดีๆแคล้วคลาดนะจ๊ะ <laughs> นะครับผมโอเคนะเพื่อนๆนะก็เอามาอวดกันแล้วฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์นะครับกด Subscribe กับครูมวลชวนรีวิวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมารอดูนะครับว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรมาป้ายยาเพื่อนๆกันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าจ้าสำหรับวันนี้ครูมวลไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย